สอบแล้ว
ขายาวขาสอง <laughs> โอ้ยไอ้ล่ะบอกมาอุ้ยอีหลี
งานนี่ลีเห็นบ่
เอายกขึ้นในเดียวกล่อง
ย่อขาสอบแล้ว
นี่ขาสองอีหลีจ้ะ
โอ้งัดเห็ดนำลัก
อุ้ยงัดบ่ได้ เอายกขึ้นกล่อง
ยกเห็ดเป็นตัว
นี
เขาบอกเขายกกองเฉย
่ แมน หากต้องซับแบบนี้หากไม้ลายพวก เห็นบ่
งัดถึงได้ดอกก็บ่ได้
นี่ปนหนึ่งจ้ะ
งามอยู่ ไป สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุโขสุขคนค่ะ วันนี้บ่พ้นเจอเดือนอีสานบ้านนาพาลุยพาพี่น้องเขาป่าเก็บเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะวันนี้มาไม้ใหม่พิกัดอยู่ที่ป่าบ้านผืออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์จ้ะ วันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2567 จ้า
ครับผมบอกยังไงว่ามาเบิ่งเห็ดปวกเนาะ สิหมานน้ำเพิ่นบ่พี่น้องเดี๋ยวปลุกไปชมบ่ฝนเสาเดือนครับผม ลุยกันครับผม
ไปค่ะ
พอเห็ดแต่สิหาวิธีงัดอยู่พี่น้องไปบ่ได้
มีแต่น้ำจ้ะ
น้ำ
เออเออเออ
อู้นั่นนั่นนั่น
อู้น้ำไวดีว่ะ
น้ำอะไรแห้งเพื่อนงัดจังไดล่ะเลิกเติบตีนตา อู้ดินลมเนาะ
กินดอก
อุ้ยเดี๋ยวบ่ถึง
นี่
อู้ขา
นี่
อู้ปกติคือขาใหญ่ดิ
นั่นว่ะ
ขายาวเนาะ
นี่
อุ้ยขนาดบ่ถึงเลยนี่เนาะ
พูนน่ะบ่ถึงเลยนี่ นี่จ้ะ
งัดยากครับผมเอาไปบ่หอดอู้ขาสุดยอดเลย
สับ ดอกแหลกแหกมัน
อวบเนาะ
จ้ะ
ติดต่อสุดยอด ขามันงาม
บ่มีจุ่มจุ่มเลยเนาะ จุ่มกับอีหยังกินหมดหอย หอยกินหมด โอ้โห
โอ้ขายาว
ลงสวง
แสบน้ำขาโอ้พูดเป็นแถวเลยเสะเดือนพูดพูดพูด
แกงปวงแกง
ไป
มันก็เฮ็ดตัวนี้
นิดดิ
อือหือ ขาบ่ถึง อุ๊ยอยู่ข้างใต้เลย
ท่านจุดเดียวกันยังมาแล้ว เดี๋ยวจุ่มหนึ่งใช่มาเลย
ไหน
อันนั้นต้นไม้นิดหน่อย
นี่ เดียนได้จุ่มหนึ่ง
กำลังขึ้น
เห็นบ่ นี่โอ้ ไงล่ะผ่าเกลือ แล้วก็แตก
เอาหาวิธีงานไปเสาเดือน หกแห้งครับผม โอ้ยบ้านก่อนเนาะ ดอกจุ่มบ่จักดอกนี้
แจ้งอยู่ อ่ะไปเรื่อย
เป็นแถวเลยโอ้ยาวเลย
ๆขาก็ยาวอยู่ได้อาย
ยาวขายาวขางาม ขาบ่เสียเลยแหละ
นี่ก็เน่า เอา
เอาอยู่เอ้างานทั้งปลาเลยสาวเดือน กล่องเขาไปหยาแห้งไหมหกแห้ง
โดยดอกแตกเบิดหน่อย
แต่เบิดที่ อู้ขา
ขายังว่าขา
ยอดเลย
ขาใหญ่ขายาว
แม่น
เห็นบ่
อู้ลายตานี่เด้อครับผมหกแห้ง อ่ะงัดไปไว้ใส่อยู่ในผีเนี่ย นั่งผีเถอะ นั่งผีเถอะ โอ้ยเสียดาย ดอกจุ่มเพิ่น
ขาดต้นใหม่
อุ้ยขาใหญ่
โอ้โห
โอ้
แกงคักแกงแหน่เนาะ
แกงไปมาใกล้เลย
แกงไปบอกไกลเลยคุณเดอายพุ่น
ไป
ดอกหนึ่งบ่ได้อาย
ไปแกงสุดยอดแล้วอู้นั่นดีไก่เห็นบ่แนมบ่เห็น โอ้ยสิได้เนาะ
บ่แม่นอื้อหยังได้อื้อยานถือเฮ็ด
นี่ถือว่าแป้นแนนอยู่หน่อยๆนึง ตาเป็นหกอู้
มันจะเดือเดือเดือต้นไม้อื้อถมเลย
ให้เขาเดือนงัดเห็ดผัวกว่าซะนะ
เด้อ
ก็สิประมาณนี้แหล้วพี่น้อง
แกง
นี่แกงอยู่ไปลุยต่อเฮาหาเบิ่งมันอีกวะ
นะคะ
สงสัยสิออกแต่เมื่อวานเนาะ
แม่น เย้ ดอกแตกเบิด บ่เฮ็ดแห้งๆ ก็บ่ได้ ถุมไว้มื้ออื่น โอ้ย มื้ออื่นไปนะ เห็ดปวกแกง แกงกระจาย
หากใหม่
เป็นหยัง นี่หากใหม่
โอ้ ขายาวดีเลย
เอ้า ปวกคือเป็นสีขาวหลาย
จังหวะ ปวกจิกคือขาว
เนาะ เป็นบ้านไปแล้ว มันจะมีก็ไหน
เอา ออกจนบานแล้วมาบ่ทันเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่แข็งๆ เลย อู้ ขา
ขายาว โอ้โห งามเลย มันจะอยู่ในหลุม ไหขาลึกปานใด โอ้
งามคักดอก
โอ้ย สุดสวย จังสีเนาะ
ขายาวขาสอง
ขายาวขาสอง โอ้ย ไอ้ล่ะ บอกมา
อุ้ย งานอีหลี
เอายกขึ้นในเดียวกล่อง
ยาวขาศอกพู้นแหล้ว
นี่ขาศอกอีหลี
จ้ะ งาเทศนำลักมาเบิ่งกล่องบ่พ้นนำด้วย ชาวเดือนอยู่ สุดยอดเลย
ดอกนี้งาม งัดไปถือ อันนี้พอดี ไหนที่เอาเดี๋ยวจะ
บางทีมันหกแฮง
แม่นจ้ะ โอ้ ขาเป็นงามเลย
ขางามเนาะ โอ้
ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
บ่เห็นจุ่มเนาะ เอ้ย นี่อิหยังนี่ ว้า ได้แต่จุ่ม
แต่พอแต่บ้า
ขาบ่ยาวดอกไอ้
ขายาวขาสั้นเนาะ แล้วแต่
แต่ดินเพิ่นนะ
แล้วแต่จังหวะเพิ่น
นี่เนาะ
บางดอกก็ขายาว ต่อไปครับผม โอ้ย ขุดปลาจนเมื่อยเลยมื้อนี้ นี่จุ่มเพิ่นเด้อนะ
แกงไปหัวใจแล้วค่ะ
<laughs> เกิดกระจายเนาะ เกิดห่างๆ มีพอหมูใหญ่ในมึง ครับนี่นะ
หากต้องซับแบบนี้ หากไม้ลายโพด เห็นบ่
งัดถึงหลายๆดอกก็บ่ได้แล้ว
แม่น เพิ่นบ่ได้อยู่เดียวกันเด้
โอ้แต่ยังงัดจุ่มใส่หมด
นี่ จุ่มก็งามเด้อ
งามอยู่
หายจากดอกโอ้นี่ดิ เล็ก
เดี๋ยวปนหนึง
นี่ปนหนึงจ้ะ
งามอยู่ ไป ขายาวขาศอกคนที่
ขายาวขาศอกขายาวขาศอก อุ้ยงัดบ่ได้ อายกขึ้นกล้อง
ยกเฮ็ดเป็นตัว เขาบอกเขายกกล่องเฉย
แม่น
ยาวขาศอก
เห็นขาขาศอกเนาะ โอ้งามเฮีย เห็นบ่ ดอกงามๆอยู่
เขินเป็นไผ
เนี่ย
เขินเป็นคนบาป
ย่างบ่พอหลายพี่น้องเอ้ย
เมื่อย
โอ้ย
โอ้ย ขาไป โอ้ยหลุด
ไหน หมู่ใหญ่เติบเนาะ
หมู่ใหญ่เก็บสอง
เก็บสอง
สอง เออ สอง
กับกันนิกาเนาะ
เก็บกับกัน
เก็บก่อนเด้อ เก็บก่อน
กาจาเนี่ย โอ้ย คือบ่ถนัดเลย โอ้
โอ้ เก็บ เก็บทั้งพุ่นเก็บ
เก็บ เก็บ เก็บ
อ่ะ เอาดอกได้ก่อนล่ะ ก่อนเอาได้ลงได้เนาะ
ถ้าเป็นสีนี้ย่างได้
นี่
นี่
งัดใส่กล่องเลย นี่
ตะกล่องตี้ตัวบ่อันนี้เนาะ
เดี๋ยว
ได้งัดอยู่ดอก
หมู่ใหม่เนาะ
แหมเก็บหมู่แล้วต้องหาหมู่ใหญ่กว่าเก่า
แม่น
หมู่ใหญ่เลยได้ครับหมู่นี้
แกง
ใหญ่แล้วก็ยังสวยอยู่
เออ อุ้ย อุ้ย ยังล่ะนี่ โอ้ย
อีหยังอ่ะ
ตกใจขี้กะโหลย
แสดงว่าอะไรขี้กะโหลย
มันอันนี้เนี่ยไอ้ มันไหวแล้ว หมานแฮงอีหลีใด กานิกาชาแนล <laughs> หัวคือหลุด
ล้นดอก ล้นดอกเหลือแต่ขาแล้ว
อุ้ยนั่น
ตรงยามขึ้นแล้วเนาะ มาบ่ทันก็สิเป็นตรงนี้เด้อครับผม
ถอดเอาเลยก็ได้นี่
เป็นบางดอก
นี่เห็นบ่ มันถอดเลยได้นี่ นั่น
ถอดขึ้นง่ายๆอยู่
นั่น ถอดก็ง่ายกว่า
เป็นปวกถอดจ่อย
นี่ ปวกถอด
ดอกนี้ไหม โอ้ งามงามงาม
โอ้ย สวย แต่ว่ามันนี่จักหน่อยเนาะ เย้
ภูเขานี่ ว่าละตัว
ใจแทบวาย เจอหมู่นี่ โอ้
เจอหมู่นี่คิดนำเพิ่นเด้พี่น้อง
อุ้ย
นี่ลมไปแงงเลย
ไหน นี่เบิ่งนี่
อู้ ขายาว
ขายาวแฮง
นี่ดอกไงนี่ขายาวเลย
นี่ต้องพ้ออีก
บ่ยาวเสือ
เพิ่นขาเพิ่นไปทางแล้ว โอ้ อันนี้บ่ได้แล้ว ได้ดอกนึงจ้ะ เอ้า ไห ใหญ่แท้บ่วะ พื้ย อันนี้บ่ได้เด้อจ้ะ วาย
ไป ออกจากป่าแล้วครับผม
ออกจากป่าแล้วจ้ะ นี่มาเบิ่ง
เฮฮากันขนาดเนาะ
แม่น
มีความสุขแฮง
เอ้า ต้องมีความสุข
พ้อแต่เห็ดเฒ่าครับผม
เห็ดเฒ่าก็อยากหัว
มีแต่คือไอ้เถียงหญ้าคาฮ้างนะครับผม
แม่น
ที่ล้มลงมาเหลือแต่เสานะครับ แบบนั้นน่ะหลายแฮง
มีแต่ซุ่มยูกอยู่
มึงก็ได้ยอดหมานครับผม
แต่ละหมู่แทบใจสลายเลยนะ แต่ละ
ได้อยู่ ว่าใส่น้ำเกลือกับตากแดดจนผุ
แกงใหญ่หนึ่งอยู่ครับผม
แม่นค่ะ
โอเค
อันรุ่นใส่น้ำเกลือบ่ได้เอาเด้อค่ะ เอา อันนี้ก็งามอยู่ กำลังงามๆ นี่ล่ะ แม่น ที่เหลือได้ แต่ว่าพากันพ้อหลายหมู่โดยแต่ส่วนหลายเพิ่นเฒ่าถิ่มค่ะ
เฒ่าหลายแฮง
มาบ่ทัน
นี่ยังพ้อหลายหมู่ หมู่ละ 1,000 ดอก 2,000 ดอก
หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งแทบใจวายเลยแหละ
เสาเดือนมันงานเห็ดปวกก็สิเป็นทรงนี้แหละพี่น้อง
พ้อดอกหนึ่งบ่อยากเลี้ยวไปทางข้างเลยสิมีบ่
เดี๋ยวกลับบ้านเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านไปแกงเห็ดปวกกินก่อนจ้ะ
แม่น
มันสิแซ่บเนาะ
ค่ะ
จ้า
ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันเวลาเดิมนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ่ได้พอหมานอยู่
พอแล้ว เว้นแล้ว